เยี่ยมชม มาเยี่ยมชมห้องคุณครูพัฒนะคะ สวัสดีค่ะ คุณครูพัฒสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ คุณคร
ค่ะสวัสดีครับสูวัสดีค่ะเร็ว
ค่ะ สวัสดีค่ะ อ่า
คร
สวัสดีค่ะ
ับ
คุณครูทำอะไรคะตอนนี้สอนอยู่
ค่ะกำลังสอนเด็กอยู่
ค่ะ อ๋อพอดี ว่าไงครับทำอะไรอยู่อ๋อวาดรูปสวยนะ
เป็นชมพู
อ๋อครับ
เป็นชมพู
อะไรนะครับ
เป็นชมพู
น้องภู
สีชมพู
อ๋อสีชมพู อ่ะคุณครูพัฒน์สัมภาษณ์หน่อย
ค่ะ
น้องน้องเขาไป ประกวดที่ศิลปหัตถกรรมเนาะได้เหรียญเงินในการอ่านข่าวรุ่นเยาว์ก็เลยสนใจอยากจะถามว่ามีการฝึกน้องเขายังไงคะ
ค่ะ อ๋ออันนี้จะเป็นในส่วนของพรสวรรค์ของน้องนะคะก็คือน้องจะมีความสามารถพิเศษในตัวน้องอยู่แล้วนะคะเรื่องการอ่านหนังสือนะคะค่ะก็คือ
ค่ะ
น้องจะสามารถอ่านออกเขียนได้คำนวณเลขได้ค่ะทีนี้
ตอนนี้อยู่ปไหนคะ
ตอนนี้ป.6 แล้วค่ะ
อยู่ป .6 เนาะค่ะ
ค่ะ ทีนี้คุณครูก็จะมีการฝึกก็คือจะซื้อหนังสือพิมพ์เก่ามาให้อ่านบ้างนะคะแล้วก็เป็นบทความที่อยู่ที่เราหาทางอินเทอร์เน็ตนะคะ
อื ม ค่ะเขาสามารถอ่านได้กี่ประโยคหรือ กี่นาทีคะ
อ่าน อ่านได้ทั้งหมดเลยค่ะค่ะใช่ค่ะก็คือเขาสามารถอ่านได้เลย
อ่าน อ๋อเหรอคะ อ๋อ อืมไม่ได้เฉพาะเจาะจงว่าไอ้ซ้อมบทนี้อ่านได้แค่นี้ใช่ไหมคะก็คืออ่านอ่านได้ทั่วไปเลย
ค่ะ ใช่ค่ะ ก็คือสามารถอ่านได้หมดเลยครับ
ป้าดเก่งจังเลย
ครับผมคิดถึง
ค่ะอ๋อ อ๋อคิดถึงคุณครูเหรอครับทำไมพูดหวานจังเลย
<laughs>
อ่ะคุณครูอยากจะฟังพัชระอ่านสักนิดนึงได้ไหมครับจะสะดวกตอนไหนครับสักหน่อย
ได้ไหมลูก ได้ไหม
สักท่อนหนึ่งก็ได้
เอาหนังสือเอาหนังสืออ่านเร็วเอาหนังสือพี่โชว์อยู่ไหนลูก
อ่าอ่าอ่านไหน อ่า
เอาหนังสือมาอ่านเลย
ขอดูความสามารถหน่อยค่ะ